ถ้ามี Time Machine จะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอ จะกอดเธอให้นานจับมือเอาไว้ไม่ปล่อย อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ Time Machine นะครับ มาแนะนำวิธีการตีคอร์ด ง่ายๆ แล้วก็ คอร์ด ที่จะเล่นก็เป็นคอร์ดที่สามารถจับคอร์ดได้ง่ายด้วยนะครับ คอร์ดที่ผมจะใช้เล่นก็จะมีคอร์ด G นะครับ จะเป็นคอร์ด G สองห้องติดๆนะครับเพลงนี้แนะนำไปทีเดียวเลย แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด C คอร์ด C ก็สองห้องเหมือนกันนะครับ ต่อด้วย E minor E minor ก็เป็นห้องเดียวนะครับ E minor ห้องเดียว แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด D ห้องเดียวเหมือนกัน แล้วก็มาจบที่คอร์ด C สองห้องนะครับ ก็จะเป็นคอร์ด ในลักษณะแบบนี้ทั้งเพลงเลยนะครับ เป็นการวนคอร์ดเลยนะครับ เป็นการตีคอร์ดแบบวนนะครับ G สองห้อง C สองห้อง แล้วก็ E minor D แล้วก็มาจบที่ C สองห้องนะครับ ถ้าจะให้เสียงตรงกับของต้นฉบับนะครับ ก็จะใช้กาโป้มาที่ช่องที่สองนะครับ ถ้ามี Time Machine จะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอ จะกอดเธอให้นานจับมือเอาไว้ไม่ปล่อย อ่าจะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมก็จะไม่ใช้กาโป้อีกแล้วนะครับ เสียงรถวิ่งผ่านนะครับ ตอนนี้ครับบรรยากาศมากเลย อ่าสำหรับวิธีการตีคอร์ดนะครับ ในเพลงนี้นะครับ จริงๆเราจะใช้เป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราใส่ลงขึ้นเข้าไปก็ได้นะครับ เหมือนกับเพลงที่เราเล่นกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงอ่าใส่ลงขึ้นด้วยโทษทีลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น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 ลงลงขึ้นขึ้นลงลง ถ้ามี Time Machine จะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอ จะกอดเธอให้นานจับมือเอาไว้ ไม่ปล่อย อ่าจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ผมจะทำให้มันยากขึ้นไปนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับผมจะใส่ไอตอนที่ตีลง ไอปกติเราตีลงสองครั้ง แต่ทีนี้ผมจะใส่ไปสามครั้งนะครับ แล้วก็ต่อด้วยลงขึ้นลงขึ้นลงอ่ามันจะยากขึ้นมานิดนึง ลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับเป็นแบบนี้นะครับ จะดูว่ามันจะยากขึ้นไปนิดนึงนะครับ ลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงอ่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาท่อนเดิมอีกแล้วนะครับเพราะว่าจะร้องท่อนอื่นแล้วมันจะรู้สึกว่าไปไม่ทันนะครับเอาเป็นท่อนถ้ามี Time Machine จะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอ จะกอดเธอให้นานจับมือเอาไว้ ไม่ปล่อย จะประมาณนี้นะครับ ได้ไหมครับลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลง ลงขึ้นหรือว่าถ้าว่าเราไม่ได้แบบนี้แต่เราอยากจะให้มันตีแล้วมันเกิดความมันขึ้นมานิดนึงเราก็ เติมเฉพาะลงลงลง สามครั้งแรกไอ ช่วงหลังเราจะตีขึ้นขึ้นลงลง ให้เหมือนกับตีคอร์ดทั่วๆไปก็ได้นะครับ ลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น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 ลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงอ่าจะประมาณนี้ก็ได้ครับ ท่องจนหายใจไม่ทัน <laughs> จะฟังอีกฟัง ท่อนนี้นะเดี๋ยวให้ดูอีกเที่ยว <laughs> เพราะว่าร้องท่อนอื่นไม่ได้ ถ้ามี Time Machine จะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอ จะกอดเธอให้นานจับมือเธอไว้ ไม่ปล่อย จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย